ไม่ถึงชั่วโมงนี่คือจะหมดแล้วเนาะ มันจะแบบได้กลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็มีความเปรี้ยวของมะม่วงเนี่ยมัน
นี่มันสตรอว์เบอร์รี่โรลที่กำลังฮิตใช่ไหมครับพี่
ใช่แต่ว่าไอเนี้ย เอามาจาก musgin ซึ่งมันไม่ใช่สตรอเบอรี่โรลธรรมดาตอนเนี้ยเขาได้ทำแบบสูตรของเขาที่เน้นความเปรี้ยวสตรอเบอรี่ด้วยความหวานของมันมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะแต่เขาอะผสมมะม่วงเข้าไปด้วยมันก็เลยได้แบบเอกลักษณ์ความเปรี้ยวของเขาอะมะม่วงผสมกับสตรอเบอรี่ ใครกินไปเรื่อยอยากได้ความเค็มความเผ็ดเพิ่มเนี่ยก็มีพริกเกลือมาให้เหมือนเดิม แล้วก็ทำเส้นมาแบบเนี้ย เนี่ยเห็นเลยว่ามีสตรอเบอรี่กับมะม่วง
แล้วมันต่างจากมะขามที่เคยกินไหมครับพี่
คือมะขามอ่ะเขาจะเน้นเปรี้ยวไปเลยเนาะแบบมะขามมันแบบเปรี้ยวหอมมะขามไปเลยแต่เนี่ยมันจะแบบได้กลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็มีความเปรี้ยวของมะม่วงเนี่ยมันก็เลยจะได้แบบรสชาติหลายอันไม่ผิดหวัง กินแป๊บเดียวนะผมได้มา18ชิ้นเนี่ยกินแป๊บเดียวจะหมดแล้ว กินนี่คือแบบไม่ถึงชั่วโมงนี่คือจะหมดแล้วเนาะเพราะว่ามันกินได้เรื่อยๆเพลินๆเลย คือช่วงเนี้ย ใครที่แบบชอบดูบอลกลางคืนหรือว่าช่วงปลายปีครับมันอาจจะมีกิจกรรมดึกๆปาร์ตี้กับเพื่อนหรือว่าทำงานเคลียร์งานดึกๆเนาะสิ้นปีงานมันจะยุ่งหน่อย เอาตัวเนี้ยกินได้เรื่อยๆมันไม่ใช่แค่แบบกินเพื่อตื่นแล้วอันนี้คือกินเล่นๆได้นะครับ แนะนำเลยหรือใครอยากจะซื้อไปฝากใครก็ได้เนาะช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ของ musgin นะครับเอกลักษณ์ของเขาเส้นเขาจะหนาแล้วก็ยาวมาก เนี่ยดู ไม่ได้เส้นสั้นๆนะ musgin นี่คือแบบของจริงทำมาแบบยาวๆเลยกินกันได้แบบจุกๆไปเลย แบ่งกันกินได้เนี่ยคุณเอาแพ็คแบบเนี้ยไปแบ่งเพื่อนไปแบ่งแบบแฟนแบ่งครอบครัวอะไรได้นะใครชอบอะไรแบบนี้เนาะแบบเปรี้ยวๆหวานๆเป็นของหวานกินดึกๆเนาะก็ไปตามกันดูครับยังไงเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมมีอะไร อร่อยๆมาให้ตามกินกันก็ฝากตามกันด้วยนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่ครับตามกันได้ที่ครับ musgin นะครับสตรอเบอรี่มะม่วง